ลืมตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดา หากินกันจนหนังหน้าเหี่ยว กว่าจะได้ขบเคี้ยวก็ย่างวัยชรา ฟันฟางจนจะหักหมดปาก ตามัวจนจะมองไม่เห็น ริ้วรอยของความลำเค็ญ ดูที่เส้นเอ็นปูดโปน คำนึงถึงคนเฒ่าคนแก่เมื่อครั้งเป็นพ่อแม่ยังเลี้ยงดูลูกน้อย อดออมวันละนิดละหน่อย เก็บสิบเป็นร้อยส่งลูกน้อยเล่าเรียน หวังเพียงเพื่อลูกๆเติบโต ได้เป็นผู้มีการศึกษา หนทางในภายภาคหน้า